ชึบชึบชึบเปิดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องอองอิงจิงกะเบลค่ะ เวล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 วันนี้เรามากินที่ร้าน Patus Pasta ค่ะ
โอ้ยน่ารัก แก้วลูก
เมนูอาหารแบบเซตนะคะ ถ้ามาหลายคนนี่คุ้มมากเลย อาหาร signature มีหลากหลายนะคะ แล้วก็นี่เป็นสลัดแบบต่างๆค่ะ ซุปนะคะ จัดจานให้น่าทานมาก พาสต้าหน้าต่างๆค่ะ มีหลากหลายให้เลือก มีเส้นให้เลือกสี่แบบนะคะ mix กันได้ นะคาโบนาร่าของโปรดของเด็กๆค่ะ แล้วก็หน้าอื่นๆที่เป็นแบบฟิวชั่นเลยนะคะ สเต็กก็มีค่ะ Fish and Chip นะคะ มีสเต็กน่าทานมากค่ะ เมนูเครื่องดื่มของหวานก็น่าทานเช่นกันค่ะ ไอศครีม homemade นะคะ
อยู่ในตู้ลูกอยู่ในตู้แล้วก็ อันนี้ของแม่นะ แต่ว่าอยากชิมก็ได้ อาจจะแบบ spicy นิดหน่อย
นิดหน่อย พาสต้าเป็นพาสต้า
ที่จะ spicy นิดหน่อย ไง spicy ไหม ขาวๆนี่คืออะไรหรอ
กุ้ง ชีสอันนี้คือชีส
จริงเหรอ
อันนี้อันนี้คือกุ้ง
เฮ้ยมันเผ็ดนะไม่เผ็ดกันหรอ
เผ็ดสิ
ตักตักไปไว้ที่จานตัวเองสิลูก กุ้งอ่ะ
แย่งแม่หมดล็อต
ขนาดนั้นเลยเหรอ Angel Bacon Carbonara <laughs>
โอ้
ตักเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใช่
ละลายอยู่แล้ว
มันก็เข้าไปอยู่ในเส้นแล้วลูก ในนี้ก็มีเนี่ย พวกเนี้ยก็ใช่หมดเลยเนี่ย ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆกิน ตักเลยค่ะ
ห้ามใครแย่งแทนเต๋อ
อืม โอ้พี่ตอง หมดไหมคะ หมดไหม ไม่หมดเลยนะ
อยู่แล้ว
ตอง หนูมาช่วยแม่กินอันนี้นะ แม่ช่วยปิงกินอันนี้ แล้วปิงก็ต้องกินในจานตัวเองให้หมด โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ กินแฮมแล้วก็กินเส้นด้วยนะคะพี่ปิง
ว้าว ว้าว
ช่วยกันหน่อยเกือบหมดละ
เชื่อไหมถ้าเกิดว่ามากับพ่อนะ สี่จานห้าจานหมด
อันนี้แม่
มากับ
แม่กินนะ
ตอนนั้นทุกคนถ้าเกิดว่ามากับพ่อมีพ่อมานั่งตรงนู้นหนึ่งคนหนึ่งนะ สี่จานห้าจานยังหมดตอนเนี้ยมากันสามคนสองจานไม่หมด
กินน้อยอ่ะ ช่วยกันกินหน่อยสิอืมหมดเลยไหม
หมดแล้ว
หมดเลย หมดเลย เก่งมาก หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าน้องพี่ปิง
เร็วเร็ว เดียว ยิง เดียว ไป โอ้ตาย
กินหมดแล้วนะคะ
โอ้ตายเยอะ
พี่ปิง พี่ปิงคะ หนึ่งคำ
ตักให้หน่อย ตักให้หน่อยมือ
มือแห้ง
มือ
มือมือลื่นใช่ไหม
มือเป็นสวย
มือลื่นใช่ไหม
มือสวยเกินไป
เออ จริงเหรอ ใส่ hand cream เหรอคะ
มันไม่ได้ใช่ hand cream คือ hand lotion
ค่ะ อันนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่า จะมากินร้านเค้กเปี่ยมสุขกันนะคะ โอเค
จะเลือกอันไหนดีชอบองุ่นเขียวหรือว่าสตรอเบอรี่
ป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะกันค่ะ อุ้ยทำไมมาเร็วจุงเลย อ่ะพี่ปิงนั่งนั่งข้างพี่ตองเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มานั่งนี่สิปิงจะกินยากนะ
ไป อ่ามานั่งมานั่งตรงข้างพี่ตองเลย อุ้ยสตรอเบอรี่ช่ำๆเอาไหม
เรากินลูกนี้ก่อนกินลูกนี้เล็กที่สุด
เนี่ยนั่งตรงไหนใกล้ๆ ไอ้มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไงเล่าหน่อย
ไหนอาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
<laughs> ระวังระวังหกนะลูกกินดี
เปรี้ยว คนแบบยกฟิน สรุปไม่เอาใช่ไหม เปรี้ยว ของโปรดตอง
ๆอ่ะ ตามแม่แล้วนะคะขอขอกินหนึ่งคำนะคะ ได้ไหมคะ อร่อยไหม จริงดิแต่ดูท่าพวกหนูกินคือมันมันแบบ มันอร่อยเวอร์อ่ะอันนี้อีกหนึ่งชิ้น
ชิ้นสุดท้ายแม่ไปเลย แม่พาตัสพาสต้าเปิดถึงไหน
เปิดอะไรนะคะ
เปิดร้านถึงไหนถึงถึงสี่ทุ่ม
กลางคืนเลยอ่ะ
สี่ทุ่มมันเห็นเขาเขียนหน้าร้าน
อ๋อ อืม ไปไหนต่อ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ กินกันไม่ไหวละอ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย